มาพี่ใหญ่มาเข้ามาต่อคิวกับผู้สู
มาต่อคิวเข้าไปหัวน้ำบ้านนะเขามาหัวผู้เฒ่าไปเรื่อยๆไป
ต่อนะตัวละแก้วละแก้วไป ตัวละแก้ว
ให้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องตุ้มพี่ตุ้มน้องเข้าไป
ตุ่มจนก็จิกผิก
เอ้ยหายหาย
ได้
หาย
ตุ่มก็บ่สุคน
เมื่อร้านหอยผู้นั้นแม่ออกมาจริง
นี่ก็คนดูไงเขาอาศัยอยู่ในที่เราไปด้วยนะ
ผมมาทายกูเลย เดี๋ยวสั่นมือถือไว้ซื้อมือสั่นเด้อสั่น
มือสั่นมันสินิ่งเลย
มันบ่ให้นิ่งแต่ท้ายเลย ถือไว้ซื้อ
หาเงินได้หลายๆ
ยังไง
ถ้าเพชรรถละบอก ถ้าดม มานี่ มืออย่าสั่นเด้อ มืออย่าสั่น ถือไว้
เจ้า
แข็งแรงพ่อเรา อย่าเป็นโรคเป็นไข้
แข็งแรง ไปหาแม่
เป็นโรคเป็นไข้
มีแห้งน้ำหมากกันเด้อหลาเด้อ ตัวนี้ก็อยู่ที่มีแห้งเด้อพ่อน้องแพ้ ลำลำด้วย
เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานเลี้ยงน้องเข้าบ้าน
ยังบอกสุดท้ายบอกสุดท้ายแล้วปล่อยมันลง
มีแห้งเด้อ มันมาลำลำด้วย มีโชคมีลาภเลี้ยง ร้านเลี้ยงลูกเลี้ยงน้องซอยกัน บอกมาดิจะได้เรา
คุยคุย
เอากระลุงกระลุงด้วย
กระลุงกระลุง
เอากระลุงนั่งคุย
มันมาแต่ประกาศตัว
ไอ้ฝนมาไทยเข้าครับอันนี้แน่ อาคาดมไทยหอยก็ยินดี
วันนี้คนไทยไทย
ไอ้ตารถไทย
คนไทยคน
ไทยไทยวะ
ว่าหา
น้ำแข็งใจ เย็นก็เย็นกับว่าแล้ว น้ำแข็งเต็ม
อันนี้